สวัสดีค่ะ ลูกสาวหล่า Channel นะจ้า มื้อนี้ลูกสาวหล่าสิพามาเฮ็ดผัดซีอิ๊วจ้า เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วเนาะจ้า อันนี้สิเป็นเส้นหมี่แห้งเด้อจ้า แต่ว่าลูกสาวหล่าแช่น้ำไว้แล้ว3 นาทีเนาะจ้า แล้วเอาขึ้นมาคลุกกับซีอิ๊วดำไว้ให้มัน เพื่อเวลาเราผัดสิได้ง่ายๆเนาะจ้ะ สิได้เข้ากันเร็วจ้ะ ตั้งน้ำมันเลยจ้า น้ำมันเดือดแล้วก็เอาไข่มาใส่เนาะจ้ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ผัดๆให้ไข่พอสุกเนาะจ้ะ ผัดๆให้เข้ากัน ผัดๆสักครู่นะจ้ะ รอนิดนึงจ้ะ สักครู่หนึ่ง แล้วเราก็สิเอาลูกชิ้นกับคะน้ามาใส่เนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดๆอีกรอบนึงจ้ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เส้นที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ เอามาใส่เลย เทลง บัดนี้เราก็สิมาปรุงเนาะจ้ะ ปรุงเครื่องปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ชูรสเนาะจ้ะ ชูรส ใส่หลายๆ ของมัก <laughs> รสดีจ้ะ รสดีนี่ใส่ได้กับทุกเมนูเลยจ้ะ ใส่หยังก็แซ่บรสดี เพิ่มซีอิ๊วดำอีกนิดนึงจ้ะ สีบ่ค่อยสวยปานใดจ้ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเนาะจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าเส้นของเราสิสุก สิได้นุ่มอร่อยเนาะจ้ะ ขาดพริกไทยเนาะจ้ะ พริกไทยบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้จ้ะ แซ่บคือกัน แล้วแต่ผู้ใดมักจ้ะ สุกแล้ว เราไปชิมกันเลยจ้า ว่าแซ่บแค่ใด อ้าม สุดยอดจ้ะ ได้บักหลาย เยี่ยม